ทำไมรู้ไหมว่าพระกรรมฐานถึงสอนเสมอว่า จงเดินด้วยความสงบจากจุดเริ่มต้น ก้าวไปทุกขณะที่ก้าวอย่างมีสติ และรู้ว่าตอนนี้กำลังเดินอยู่ สุดท้ายสุดทางแล้ว คือจุดจบของชีวิตตาย สักพักหนึ่งเกิดอีก แล้วก็เดินไปหา ความตาย ชีวิตจะเกิดและดับอยู่อย่างนี้เสมอ แต่เมื่อวันใดวันหนึ่ง ขณะที่เดินไปทุกขณะ จิตเริ่มสงบลง เมื่อจิตเริ่มสงบลงแล้วนิ่งแล้วว่างเปล่า จิตนั้นจะไม่รู้เลยว่านี้คือจุดเกิด และก็นั่นคือจุดดับ พอถึงขยับไป นี่เรียกว่าจงกรมคำว่าจงกรม จงเข้าใจว่าสิ่งที่มันกลมๆมันไม่มีจุดเริ่มต้น และก็ไม่มีจุดสิ้นสุด เดินจงเป็นจงกรมให้ได้ แต่ถ้าเดินไม่เป็นจงกรมก็จะเดินแต่ต้นไปจนปลาย เกิดดับเกิดดับอย่างนั้นอยู่ร่ำไป นี่ความหมายคำว่าจงกรม มันไม่มีจุดเกิด มันไม่มีจุดดับ เพราะวงกลมนั้นหาจุดเกิดจุดดับไม่ได้ เรียกว่ากลมก็คือสุญญตา ก็คือว่างเปล่า จิตบุคคลที่สงบบนทางจงกรมเป็นเช่นนั้น พอเข้าใจไหม การเดินจงกรมไม่รู้จักทิศเหนือ ทิศใต้ ตะวันออก ตะวันตก สูงต่ำ ดำขาว แต่การเดินจงกรมทุกครั้งทุกขณะคือกำลังเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ใจมันกลมให้ได้ เมื่อใจที่กลมมันก็จะมีจุดเริ่มต้นและก็ไม่มีจุดดับ แสดงว่าไม่มีคำว่าถูก ไม่มีคำว่าผิด ไม่มีซ้ายและไม่มีขวา อันนั้นแหละ งั้นแสงเทียนที่บนทางจงกรมทั้งหัวและท้าย จะบ่งบอกของชีวิตเราทันทีว่า วันนี้ถ้าแสงเทียนเล่มหนึ่งที่จุดไว้ ด้านโน้นกับจุดไว้ด้านนี้ เดินไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นแสงเทียนเมื่อไหร่ ให้จำไว้อยู่เสมอว่านี่แหละชีวิตเปรียบเหมือนแสงเทียน เทียนกำลังจะมอดดับแล้ว แต่ใจเราล่ะ สงบหรือยัง เทียนดับไปแต่ใจยังไม่สงบ แสดงว่ารบกับตัวเองไม่ชนะ ยังแพ้อยู่ เราก็ต้องจับเทียนเล่มใหม่มาจุดแล้วเดินต่ออีก ในเวลานั้นอีกหลายๆชั่วโมง เป็นอย่างนี้อยู่ร่ำไป จนกว่าว่าเดินไปเดินมาจนจิตเนี้ยรับทราบเลยว่าเทียนไม่มีความหมายกับชีวิตแล้ว เพราะว่าถึงจะเกิดหรือตายก็ไม่มีเกิดตาย เพราะไม่มีเทียนให้จุด พอเข้าใจบ้างไหมว่า คนที่เดินจงกรมจริงๆ เดินไปเดินมาแสงเทียนจะไม่มีความหมายเลย เพราะเดินในความมืดได้ เดินในความสว่างได้เพราะใจมันสว่างได้ ด้วยตัวของมันเอง นี่แหละถึงเรียกว่าจงกรม